เราจะไปจับปลาเพราะเห็นบ่อหลังบ้านไหมครับ ได้
อ่า
ได้ยินเสียงอะ
เดี๋ยวเราจะไปพาน้องกังฟูไปจับปลาในร่องสวนกันนะครับ
เลย
ไปเตรียมของก่อนไป
ไปกันต่อ
ไปเตรียมของก่อน
ขอใส่รองถุงเท้านะ
เตรียมใส่ถุงเท้านะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมของก่อน เตรียมตะกงตะกร้า
พ่อไปเตรียมของได้ละ
ถุงมือ นะครับ
ถุงเท้าก็เก่าจะขาดอีกแล้ว
อัดคลิปลง YouTube กันสักหน่อย ไปครับ
พ่อหนูขอไอ้นี่ได้ไหมหนูขอถุงมือ
เตรียมตะกร้ากันแล้ว
ดูเลยเตรียมตะกร้าเพราะปลามันโคตรเยอะ
ไปครับไปครับ
ปีที่แล้วนะครับได้ปลาช่อนแบบ เบิ่มเบิ่มแต่ตายก่อนนะครับ
อ่า อ่าครับไปดูปลากันนะครับ
มีแต่ตัวเล็กนะครับ
ไปครับ
ตัว
อ่าครับตอนนี้
ถึงจุดหมายแล้วนะครับเราจะไป
นี่
จับปลากันแล้วนะ
นี่นะครับ เราจะเข้าเป็นร่องนี้นะครับ พากันฟูมาหาปลาหน้าแล้งกันนะครับไปครับ
ไปเลยนะครับ พ่อมาดิ
ตอนนี้เราอยู่ในสวนมะขามเทศนะครับไปครับ
นี่นะครับได้ยินเสียงตรงนี้เลยนะ กรอบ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 เลยครับ
นี่นะครับตอนนี้ แห้งแล้วยาวยันนู่นเลย เดี๋ยวเราจะลงไปจับกันนะครับ เดี๋ยวเราหาแหล่งก่อน นี่เห็นมีปุ๊บปั๊บปั๊บ นี่นะครับ
ลุง
เดี๋ยวไปจับร่องนี้ก่อน
พ่อมันนี่นะครับเราจะมาจับตรงนี้กันนะเพราะ
ทีแล้วถึงแล้วนะครับ
ได้ยินเสียงตรงนี้แต่ตรงนู้นรังผึ้งต่อย
ตรงนู้นไปเล่นมาแล้ว โดนพึ่งต่อยนะครับ ขึ้นมากันแล้ว
อุ้ย
นี่นะครับ
เนี่ย
เอาโอเคลองเอาเลย เอาละครับ จับสองมือ
ได้แล้วนะครับหนึ่งตัว ไป
มีช่อนนั้นนะตรงนั้นนะไอช่อนใหญ่เห็นไหมตรงนั้นนะนั่นแหละ
นี่นะครับ
อุ้ยจับดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มือจับไป
ไม่ได้แดกนะครับเรียบร้อยเสียน ไหนเล่าลงไปนู่นลงไปแอ่งน้ำนู่นเล่า
แหม
ข้างหน้าน่ะเห็นเห็นไหมน่ะ
โอ้ย
นั่นแหละจับได้สองมือสองมือ สองมือ เรียบร้อยนะครับเสียนปลามาเองเอาควานดูตรงนั้นเนี่ยมีไหมไหม ข้างหน้าเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับเดี๋ยวเราจะควานหาไปเรื่อย โดยเซียนกังฟูนะครับเซียนปลาห้วยตะโกนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงครับ
อืม เฮ้ย เหมือนจะเจอตัว
ปลาอะไร อุ้ยลนลนได้หมอได้หมอ มันมุ่นอยู่แถวนั้นแหละปลามึงดูให้ดีไปนะครับทุกคนเดี๋ยวช่วย น้องกังฟูจับก่อน หายหมดยัง นะครับเริ่มได้หลายแล้วครับงำ
หมดแล้วครับ
นี่ข้างหน้านี่นี่
โอ้ย
นี่ เออ
ถุงเท้า
เท้าหายไงรอยเหยียบอะไรนะข้างหน้านู่นก็มีอีก
อือ ฮะ หมดถุงเท้าหายอ่ะพ่อ
หลายบ้อง ฮะ
ถุงเท้าหาย
เอาละครับเซียนถุงเท้าหายเรียนดีเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรนะ
เออ
พ่อมาช่วยก่อนตี
เออโอเคโอเค ได้มาเนาะนี่
วิมันรอช่องเนี้ย หุ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิหมอใหญ่ เจอหมอใหญ่ครับนี่ดูเสียนจับนะครับ
ไอหมอ
เอามือจับทีละตัวดิ ทีละตัว ก็ไม่จับตัวไหนก็ตัวตรงนี้เออทีละตัว ขึ้นมา อะไรเนี่ยไม่เห็นปลาเลย
ก็ขี้โคลนมัน
เออตายเลยนะครับ ตอนนี้ปลาหมอยังจับไม่ได้นะครับอ๋อได้แล้วตัว เอามืออุดรูไว้ดิจับทีละตัวเออ
มึงก็หนีไป
ครับเตียนจัด
จะไปไหน
นี่เตียนปลานะครับ จับปลาในร่องสวนนะครับ จากมะขามเทศ
จะไปไหน
วายแล้วก็มันจับปลากิน
จะไปไหน จะไปไหน
ส่งเสียงจุบจับจังเลยฝูเดี๋ยวไปเล่นตรงนู้นไม่ต่ออื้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 อ
อุ๊ย
ดูไอ้ดุกเด้อ
เออ ตัวเล็กซะด้วย
ฮะ
ที่จับได้เมื่อกี้นี้นะครับตัวเล็ก
ตัวเล็กนะครับจับได้ตามหาไอช่อนนะครับ
แต่ได้ไปสองตัวแล้วนะครับ
ช่อนได้กี่ตัว
สอง
สองตัว
มีปะ
ไม่รู้ควานดูเองมันควานตรงน้ำไปตรงมีน้ำมันนั่นแหละตรงตีนนะควานดูไปเถอะนั่นแหละมีปลากันไหนไปเหยียบมัวที่เดี๋ยวเหยียบเออควานดูที่ มีไหม
ยังไม่มี
ควานดีๆ
มี
มีป่ะ
มี
เอามาขึ้นมา ปลาอะไร
ปลาหมอเนี่ยผมว่า
อืม
ปลาหมอ
ครับเจอบ้องใหม่ บ้องใหม่เจอ
ไปแล้วพ่อ
โอเคลงมาเลย
ส่งมาเลยเหรอ
ลงมาเลยหนูลงมาเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อุ้ยมีตรงนี้ด้วยเหรอ
นี่อย่างนี้นี่ลงมาอย่างนี้
ฮะ
เออลงมาจับเนี่ย น่าจะมีปลานะตรงเนี้ย
จับ ฮะ
น่าจะมีปลา
ใช่เพราะมีน้ำ
มาแล้วครับวันนี้ทักทายหน่อย
ฮะ
ทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับนี่นะครับบอกเกือบจะสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดมั้ง
นี่นะครับ นี่ รองเท้าไม่ใส่เลยนะครับแต่ก็ดูปลา
โอ้โหเองนี่
ปลายอขดนะครับ งั้นแน่อย่าลงมาใหญ่ตี้ขวานหาอยู่ในน้ำเนี่ยเออวางไหม
วางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวมึงเหยียบนะ ที่วางเยอะแยะเออเอา
ทำไมน้ำมันเย็นจัง
ก็อย่างนี้นะเมื่อกี้ได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับไปตรงเนี้ย
ตรงไหน
ตรงนี้เนี่ย ขวานหาเฮ้อะมันอยู่ในน้ำมันมุ่น
ตรงนี้ยังไม่มี
มันมุ่นเออ เอามือแหวกแหวกดิ มีไหม
ยังไม่มีเลย
ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยนี่
ดู
อย่าเหยียบใหญ่เอองั้นแน่
ตุ๊บตับตุ๊บตับนี่ตรงนั้น
เออเรียกมันตับเลยมีปะ
เดี๋ยวดูนี่ อุ้ยมี
มีปะ
มี
อ่าครับเจอแล้วครับ
มันตุ๊บตับตรงมือหนูจ้า
อ่าได้หนึ่งตัว
ได้ตัวนึงแล้ว
อุ้ยหลุดไม่ได้แดกครับ
อยู่ตรงไหน
อ้าวไม่รู้หรือ เรียบร้อยเตียนฟู
โอ้ หมดความจะพูด
เดี๋ยวสิ เรียบร้อยครับไม่เจอ ขวานดิขวานไปเรื่อย เอองั้นดิ
อุ้ยพ่อ
อะไรอะ
ฮะ
เอาแล้วไง โอ้โหจับปลาอย่างนี้ไม่ได้กินหรอก
ยังไงอะ
แล้วจับปลาเตี้ยตรงนี้เนี่ย
อุ๊ย ได้แล้วหนึ่งตัว นี่นะครับทุกคน เห็นหน้าปะ หน้าจ่อยๆแบบนี้ เซ็ตหนูอยู่นะ
นะครับทุกคน นี่จะจับอย่างนี้แล้วจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
กลัวรังผึ้งอ่ะ
ไม่ได้แล้วมึง
อ๋อมาช่วยจับหน่อยดิ
โอ้ได้ชอนมึงครับ
อ๋อ
เอาจับเลยก็ค่อยเล่นไป อย่าเสียงดังอย่าพูดเดี๋ยวมันมา เอาละครับ เซียนกังฟู สองมือดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอชอนเปล่าเฮ้ยชอนใหญ่เปล่านะ
ไล่ไปนู่น
เออนั่นแหละชอนใหญ่มึงควานไปเรื่อย
จะไล่ไปนู่น
เออ